เกิดอะไรขึ้นมันถึง โดนเจาะเลือดเจาะอะไรนั่นนะ
อ่านภาษาไม่ได้ ไม่รู้เรื่องแปลไม่ออกก็ไปลอกแขก เลยโดนเจาะกันทั้งประเทศเลยนี่
ต่อทั้งอำเภอ
เจาะทั้งอำเภอ คนนี้คนนี้ครับ คนนี้ คนนี้มันพากอกครับนี่
ไอ้มันนอนหลับอยู่นู่น
อืม
นู่นนู่นไอ้นู่น
มันบอกว่าชัวร์ แค่นี้แหละครับ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผม Tock Klakao นะครับ วันนี้ผมดีใจมากที่ทุกคนกำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะฮะขณะนี้เรากำลัง จะมาตรวจสุขภาพ ที่โรงพยาบาลนะเป็นการตรวจสุขภาพประจำปีนะฮะ คือ เราต้องมาตรวจที่โรงพยาบาลนะปกติแล้ว บางบริษัทเขาจะไปตรวจกันที่โรงงานเลยฮะเขาโรงพยาบาลเข้าไปที่โรงงานแล้วก็ให้พนักงานตรวจเลย แต่วันนี้พวกเรา มาตรวจกันที่โรงพยาบาลนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะต้องทำยังไงฮะตามมาครับไป ขณะนี้กำลัง กรอกข้อมูลอยู่นะฮะ
กวางชูชี
อันนี้พี่ไทยนะฮะพี่ไทยกวางจูชีอยู่นะ
ชู
บรรยากาศกำลังกรอกข้อมูลกันนะฮะ นี่ ผู้นำ ในการกรอกข้อมูลของเรานะฮะ วันนี้พวกเรามากันสิบเอ็ดคนนะฮะ อันนี้พี่ไทย ไหนตัวไหน
อย่าลืมให้เด็กตอนนั้นไม่แล้วมันเลยตรงนี้ได้ยัง
อ๋อชื่อไอโรงงานเนี่ยว่าประเภทงานเนี่ยคากูชูลิป นี่ครับบรรยากาศกำลัง จะเข้าไป เช็คข้อมูลพื้นฐานนะ จากข้อมูลพื้นฐานที่เรากรอกไปเมื่อกี้ฮะตอนนี้กำลังจะ เข้าไปที่ตามช่องนะ เพื่อจะไปตรวจข้อมูลพื้นฐานจากคอมพิวเตอร์นะ นี่เป็นอาหารที่ โรงพยาบาลจัดให้นะฮะ
Okay.
ดูว่ามีอะไรบ้างฮะข้าวต้มครับ ข้าวต้มสาหร่ายแล้วก็มี นม โยเกิร์ตแล้วก็น้ำ แก้วหนึ่งแล้วก็มี ไข่หมูอะไรนะเขาเรียกอะไรหัวไชเท้าไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืน สามทุ่มครับ ตั้งแต่เมื่อคืนสามทุ่มจนกระทั่งถึงตอนนี้คือตรวจสุขภาพเรียบร้อยหมดแล้วก็เขา ทางโรงพยาบาลจัดอาหารเบาๆให้นะเป็นข้าวต้ม จัดไปครับ เรียบร้อย นี่เป็นบรรยากาศหลังจากที่เรา ไปตรวจสุขภาพมาเรียบร้อยหมดแล้วฮะตอนนี้กำลังนั่ง รอรถกันอยู่นะฮะ เนี่ยสิบกว่าคนครับสิบกว่าชีวิต เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของเพื่อนเราก่อนนะครับว่าโดนเจาะเลือดไปแล้วเป็นไงครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนฮะ เอาทีละคนเนี่ยนี่ครับ
นี่ครับเล่าถึงเหตุการณ์
เล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่า
ที่คุณถูกเปิดบริสุทธิ์ถึงสามครั้งนะครับ ครั้งแรกเป็นไงครับ
โดนเจาะเลือดแล้วรู้สึกไงบ้างครับมาตรวจสุขภาพประจำปี
ครั้งแรกครั้งแรก
มั่นใจครับมั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจ
ว่าไม่รอด
มั่นใจว่าผ่านเนี่ย
รู้สึก อ่านี่ครับนี่ครับเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ดีครับอ่าลอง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 
เออนี่เปิดผู้ผู้มีประสบการณ์สูงฮะ
ได้เลือด
ขอขอความรู้สึกหน่อยครับว่า
ได้เลือดชั่วๆออกแล้วก็สบายใจ
บรรยากาศหลังจากที่เราไปตรวจสุขภาพกลับมานะครับ นอนสลบสลายกันหมดเลยฮะ ดูฮะ มีแต่หัวหน้าตุ้มนะนี่ตาออกขมิบขมิบหน่อย ดูท่ายังแข็งแรงอยู่ นี่ฮะโผล่มาอีกคนนึงฮะ คนศรีลังกานะเกิดอะไรขึ้นมันถึงโดนเจาะเลือดเจาะอะไรนั่นนะเมื่อกี้
อ๋อต้องหัวหน้าตุ้มหัวหน้าตุ้ม
ไปลอก อ๋อเล่าให้ฟังเลย หัวหน้าตุ้ม
ก็บอกว่าอ่านภาษาไม่ได้ไม่รู้เรื่องแปลไม่ออกก็ไปลอกแขกก็เลยโดนเจาะกันทั้งประเทศเลยนี่
ต่อทั้งอำเภอ
เจาะทั้งอำเภอ คนนี้คนนี้ครับคนนี้ คนนี้มันพากอกครับนี่
ไอ้มันนอนหลับอยู่นู่น
อืม
นู่นนู่นไอ้นู่น
มันบอกว่าชัวร์ <laughs> แค่นี้แหละครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นครับเพราะว่า <laughs> ไปลอกข้อมูลกันฮะลอกข้อมูลพื้นฐานกันเสร็จแล้วเราเราไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรฮะ เสร็จแล้วลอกเหมือนกันหมดเพราะว่า ต้นฉบับ เขามีปัญหา เขามีปัญหาสุขภาพหลายหลายเรื่องฮะพอคนลอกลอกตาม
อืม
ตามเสร็จแล้วก็พอไปตรวจปุ๊บก็เลยตามกันไปหมดเลยฮะเจาะเลือดเจาะนู่นเจาะนี่เหมือนกันหมดทุกอย่างฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใคร เห็นแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะขอบคุณและสวัสดีครับ